ยังไงให้อารมณ์คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีขึ้นจุดเดือดเนี่ยมันสูงขึ้นมันขึ้นยากนะคะอันเนี้ยหมอคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องดูแลให้ครบเลยดูแลตัวเองให้ครบนะคะทั้งกายจิตสังคมอันแรกนอนให้พอกินน้ำให้พอกินอาหารที่มีประโยชน์อาจจะทำยากเนาะในการที่เราจะต้องนอนให้พอเอาให้ดีที่สุดเท่าที่สถานการณ์จะอำนวยนะคะพ่อแม่บางท่านคือ กลางวันเลี้ยงลูกเหนื่อยแล้วกลางคืนไม่อยากนอนอยากจะนอนเล่นมือถืออะไรอย่างนี้นะคะหมอคิดว่าบางทีต้องวางแล้วก็พักผ่อนจริงๆอ่ะเนาะต่อมานะคะก็คือทางด้านจิตใจทางด้านจิตใจเนี่ยสำคัญคือบางทีจะต้องมีเพื่อนคู่คิดนะคะมีที่ระบายมีที่ปรึกษาคนที่เข้าใจเราพร้อมที่จะฟังเราบ่นคนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสุดท้ายก็คือทางด้านสังคมแม่บางคนนะคะ งานบ้านก็ต้องทำเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงงานนอกบ้านก็ต้องทำอย่างนี้เนาะเราก็ไม่ได้เป็นเครื่องจักรนะคะที่จะทำงานเท่าไหร่ก็ได้เราต้องการการพักผ่อนนะคะการหาคนช่วยเลี้ยงลูกหรือการช่วยทำงานบางอย่างอันเนี้ยก็สำคัญเหมือนกันอย่างนึงนะคะที่หมอคิดว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆเหมือนกันก็คือความคาดหวังในการเลี้ยงลูก คือพ่อแม่บางท่านเนี่ยค่ะกดดันตัวเองเยอะยิ่งสมัยนี้เนาะพอโอ้ยเห็นรูปลูกคนอื่นในโซเชียลเราก็อยากให้ลูกเราทำได้บ้างเห็นคนนี้โอ้ยดีจังเลยเราอยากให้ลูกเราได้บ้างเลยไออันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดเนาะแล้วก็ทำให้เอ่อเราไปกดดันที่ลูกอีกทีนึงเราโมโหง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะอีกประการก็คือบางคนเนี่ยใช้ลูกเป็นตัวแทนตัวเองในวัยเด็กอาจจะต้องกลับไปค้นในใจตัวเองบางทีพ่อแม่เราเลี้ยงเรามายังไงคาดหวังยังไงเราก็มีค่านิยมแบบนั้นนะคะแล้วก็ ไปใส่ให้เด็กหรืออะไรอย่างนี้เนาะไปกดดันเด็กอีกทีนึงแล้วเราก็กดดันตัวเองอีกทีนึงอันนี้ก็จะต้องระวังค่ะ